สวัสดีครับ วันนี้ โอ แอนด์ อาร์ Car Camp เรามาจอดรถนอนที่ นีราการ์เด้นนครนายกนะครับ ครับวันนี้ก็มากันครบเครื่องนะครับ ทั้ง นอนในรถนะครับ แล้วก็เต็นท์หลังคาด้วยนะครับ วันนี้ จัดเต็มนะ เรามี อุปกรณ์ครบนะครับ โดยเฉพาะ เรามีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ มา กางใต้เต็นท์หลังคาเป็น instant นะครับ กางง่ายใช้เวลา แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ รู้สึกว่าจะสะดวกสบายนะ ห้องตรงนี้ใช้สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ อาบน้ำแล้วก็ เวลา มีปัญหาจะ หนักจะเบาก็ตรงเนี้ยนะครับ ผมจัดมาพอดีเหมาะเหมาะพอเจาะเลยนะครับ อยู่ใต้เต็นท์หลังคาตรงข้างบันไดเนี่ยเหมาะเป๊ะเลย ง่ายสะดวกสบาย นะครับ ดูสวยงามนะครับ วันนี้เราก็ ให้ดูนะครับว่าวันนี้มานะ สามารถไปห้องน้ำนู้นได้นะ เรามีสกูตเตอร์ไฟฟ้านะ อันนี้คือ ที่นอนชั้นที่หนึ่งของเรานะ ตรงนี้ก็จะแม่บ้านครับ น้องๆหมาจะนอนกันนะครับ ตรงนี้อย่างเคยครับ เปิดแอร์ติดแอร์เย็นสบาย เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องติดเครื่องรถ นะครับ ไปติดมาจากอู่ผลเจริญศรีสะเกษ เยี่ยมมากนะ ไม่ต้องมี การห้อย นะคอยเย็นนะครับ ไม่ต้องเพิ่มคอยร้อนให้เปลืองนะครับ อู่ที่เขาทำให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็สะดวกสบาย ส่วนบรรยากาศของสวนคุณเล็กนี่โอ้ สุดยอดเยี่ยม เท่าที่เห็นมานะร่มรื่นที่สุดเลย มีต้นไม้เยอะนะ นะบังแสงแดดได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนเช้ายันเย็นเลยนะครับเนี่ย นอนชิวๆริมน้ำนะครับ ดูบรรยากาศ เป็นที่ชอบชอบของน้อง หมาเลยนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะนะ ไม่เคยขาดนะครับ เพราะน้ำนี้มาจาก น่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านนะครับ ก็ไหลมาเรื่อยๆนะ พอน้ำมันลดลดบางทีก็ มีเพิ่มขึ้นมานะในบางเวลาเนื่องจากถนนน่าจะระบายน้ำนะครับ น้ำค่อนข้างไหลแรงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ สามารถลงไป เล่นไปอาบได้อยู่นะครับ ก็จะต้องใส่ชูชีพหน่อยนะครับ ใส่ชูชีพหน่อย นะก็มีคนลงไปเล่นไปอะไรกันพอสมควรนะ มีลานกางเต็นท์สองสามลานนะครับ อยู่ด้านข้างๆกันด้านฝั่งตรงข้ามก็ นะครับก็จะมีการล่องแก่งนะครับมีการล่องแก่งมาด้วย
มาอีกแล้ว
นะครับ สนุกสนานนะผ่านหน้านะสร้างสรรค์สีสัน บรรยากาศนะครับ นะเราก็
ตรงกลางเป็นเกาะนะไม่ใช่
ไม่ได้ไปไหนก็ มานอนรอเย็นๆนะริมฝั่งจะมีก้อนหิน ที่สามารถไปตั้ง พวก โต๊ะเก้าอี้นะนั่งเล่นนั่งกินนั่งชิวนั่งดูได้นะครับดู คนที่มาล่องแก่งกันก็เพลิดเพลินตาดีนะครับ
นี่ก็สำเนียงใช่ไหม
อืม มาอีกแล้ว
มีเยอะครับ
โอ้โห เยอะเลย เราไม่ได้ล่องแก่งกับเขา เราก็พอได้ดูนะ อ่า มาอีกแล้วสามลำ <laughs> ตัวนั้นพายเขาให้เข้าป่า
ก็แนะนำเลยนะครับนะสมาชิกเราผู้ที่ชื่นชอบในการกางเต็นท์ไม่ควรพลาดนะครับ
สายอีพีมาแล้ว
นีราการ์เด้นสวนคุณเล็กเนี่ยนะครับ
ไม่กินนี่อิ่มแล้ว
ผมชอบที่ความร่มรื่นนะครับ
มาอีกแล้วสามลำนะคะ โอ้ โอ้
ส่วนอาหารการกินก็สามารถประกอบได้นะครับ ตามสไตล์ของ แคมป์นะครับแคมปิ้งก็ทำประกอบอาหารกินเองกันนะครับจะสนุกเพลิดเพลินนะครับ ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ